บูรณ์นะครับท่านรองนายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทย เดินทางมาพร้อมกับทนายอิทธิพล ชินธาดาพงศ์ทนายจากสมาคมทนายความด้วย สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านรองและคุณทนายอิทธิพลนะครับ
ค่ะ อืมก็ต้องบอกว่าถ้าทั้งสองท่านเดินทางเข้ามาที่สถานีวิทยุสวพเก้าหนึ่งนอกจากให้คำปรึกษากับทางคุณผู้ฟังสวพเก้าหนึ่งแล้วก็มีประเด็นพิเศษพิเศษ
ครับ อืม ครับ น่า
ที่จะมาพูดคุยกันนะคะ
แล้ววันนี้น่าสนใจด้วยคุณแจนครับหัวข้อของเขาก็คืออำนาจจับของราษฎร
ค่ะ
แม้เมื่อครู่ได้คุยกันหลังไมค์กับท่านรองกับทางทนายอิทธิพลอู่น่าสนใจจริงๆ
อืม
เพราะว่าเรื่องของลิมิตข้อจำกัดนะฮะเกี่ยวกับอำนาจของทางราษฎรแหมรายละเอียดเดี๋ยวต้องให้ท่านรองได้เกริ่นเลยครับ เรื่องนี้อำนาจจับของราษฎรครับท่านรองครับ
คุณวิทยาคุณแจงครับ
ครับ
ค่ะ
เราในฐานะ ต้องถือว่าเป็นหน่วยหนึ่งของสังคมนะครับ
ค่ะ
ที่จะช่วยทำให้สังคมนี้มีความเป็นอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขกัน
ค่ะ
ครับ
นะครับทุกคนก็จะต้องเกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกันและกันเอื้ออาทรกัน
เออถูกต้องที่สุดฮะ
กรณีที่เราเห็นอยู่เสมอๆเนี่ยนะครับ
ครับ
อย่างเช่นว่าเกิดมีอาชญากรรมเกิดขึ้นในบ้านเมือง
อืม
ค่ะ
ของเรา เราจะได้เห็นพบเห็นอยู่บ่อยๆแม่ค้าขายของอยู่ริมถนน
ครับ
แม่ค้าขายของอยู่กลางตลาด
อืม
ถูกคนร้ายวิ่งราวทรัพย์
ค่ะ
อ่า
วิ่งไปฉกฉวยเอาซึ่งหน้าเลย
อืม
อ่า
การวิ่งราวทรัพย์ก็ฉกฉวยไปซึ่งหน้าเลย
ค่ะ
แม่ค้าก็กำลังหันขายของอยู่ฝั่งหนึ่ง คนร้ายมาจากไหนก็ฉวยกระเป๋าสตางค์ฉวยกระป๋องสตางค์วิ่งหนีไปต่อหน้าต่อตา
ครับ
อืม
คนก็เห็นก็ตะโกนเอ้าช่วยด้วยช่วยด้วยไม่มีใครช่วย
อืมครับ
ค่ะ
อืม
ทุกคนบอกว่าฉันไม่กล้าช่วยอ่ะ
เออ
โอ้
เหตุผลที่ไม่กล้าช่วยมีหลายอย่าง
ครับ
ครับ
ค่ะ
คุณอิทธิพลนั่งยิ้มเลยครับ
อืม
หนึ่งช่วยแล้วไม่รู้ว่าการช่วยของตัวเนี่ยจะชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า
อืม
บางคนบอกว่า
อืม
บางทีกำลังจะขึ้นไปวิ่งช่วยหยุดนะแกไม่ใช่ตำรวจนะ
อืม
แกมายุ่งกับข้านะ
อืม
ค่ะ
คนก็ชะงักแล้วเอ๊ะผมนี่มันเจ้ากี้เจ้าการไปหรือเปล่า
อืม
อืม
กระทำการเพื่อจะเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานได้หรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
ทำแล้วผิดหรือถูกอย่างไร
อืม
อืม
หรืออะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
อ่า
ค่ะ
นะครับวันนี้ทนายหนุ่มของเราอิทธิพล
ไฟแรงด้วย
นะครับ ก็จะมาบอกเล่าให้ฟังเชิญคุณอิทธิพลครับ
ครับ
ครับ
ครับผม
คุณวินคุณแจนครับ
ค่ะ
ก็ในเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ
ค่ะ
นะครับ ผมเชื่อว่าในสังคมที่เกิดขึ้นเนี่ยบางครั้งเราเห็นการกระทำความผิดเกิดขึ้น
อืม
นะครับ แต่หลายครั้งเนี่ยเราไม่กล้าที่จะเข้าไปช่วย เพราะเราไม่รู้กฎหมาย
ฮะ
ค่ะ
นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะเลยมาเสนอในเรื่องของอำนาจของราษฎรที่มี
ครับ
นะครับ
ค่ะ
เวลาเกิดเหตุต่างๆขึ้นนะครับ ทางกฎหมายบอกว่า ถ้าหากเจ้าพนักงานนะครับ ซึ่งมีหมายจับขอให้ช่วยเหลือนะครับ เราซึ่งเป็นบุคคล ที่อยู่รอบข้างหรือบุคคลใกล้เคียงนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ สามารถช่วยเหลือได้
ก็คือเหมือนเป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่
ถูกต้องครับ
นะครับในเวลานั้น
ใช่ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยกฎหมายให้อำนาจเข้าไปจับกุมได้
อ่า เนาะ
นะครับช่วยเหลือเจ้าหน้าที่จับกุมได้ครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
โดยแต่ถ้าหากว่าตรงนั้นไม่มีเจ้าหน้าที่ล่ะครับ
อืม
อ่
นะครับ
คือเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่อนุญาตเพราะว่าไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
ใช่ครับถ้าหากไม่มีเจ้าหน้าที่นะครับ
ครับ
กฎหมายก็ยังให้อำนาจราษฎรสามารถจับกุมได้ครับ
โอ้ครับ
อืม
นะครับ ในในกรณีที่ความผิดนั้นเกิดขึ้นซึ่งหน้า
ค่ะ
อ๋อ
ความผิดซึ่งหน้าตามกฎหมายหมายความมันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเรา
อ๋อ ค่ะ
ครับ
นะครับ และความผิดนั้นเนี่ยเข้าบัญชีท้ายประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาฟังอย่างนี้ดูยาก
อืม อืมใช่ครับ
อืม
นะครับ ผมสรุปในเรื่องของกฎหมายซึ่งถ้าหากเราเห็นต่อหน้าต่อตาแล้วเราสามารถที่จะลงมือช่วยได้เลย
ครับ
โดยราษฎรมีอำนาจ
ก็คือความผิดซึ่งซึ่งหน้าเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
ครับ
ก็จะมีความผิดยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ
ครับ
เป็นความผิดต่อเจ้าพนักงาน
อืม
อืม
นะครับ เห็นว่าเกิดขึ้นนะครับ ความผิดที่มีการหลบหนีอ่ะครับ
เอาอย่างนี้นิดหนึ่งความผิดต่อเจ้าพนักงานเนี่ย
ต้องขยายความใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เราจะพบอย่างนี้ฮะ
ครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ค่ะ
นะครับต้องเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจคือเป็นเจ้าหน้าที่ตามกฎหมาย
ครับ
เราจะพบบ่อยเราเคยมีข่าว
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรบอกปรี๊ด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 ให้หยุดนะครับบอกรถมอเตอร์ไซค์
ครับ
อืม
ให้หยุดเพื่อจะตรวจ
ครับ
นะครับเพื่อจะขอตรวจ
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์ก็วิ่งแถเข้ามาเลย
อืม
จะชนเจ้าพนักงาน
อืม
ไอ้เราเห็นยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยถามว่าเราช่วยเจ้าพนักงานได้ไหม
อืม
ไอ้อย่างนี้แหละช่วยได้
อืม
อืม
ไอ้ตรงนี้ครับความผิดต่อเจ้าพนักงานอย่างนี้
อย่างน้อยถ้าเจ้า
ค่ะ
ครับ
เจ้าพนักงานเจ็บใช่ไหมฮะเราก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยได้นะครับ
ครับ เราจะได้ช่วยได้
ใช่ครับ
ครับ
อ่า
อ่านะครับ อีกความผิดหนึ่งนะครับ ซึ่งสามารถเข้าไปช่วยได้คือ เห็นคนหลบหนีออกจากที่คุมขัง
อืม
ค่ะ
นะครับ หากว่าเราเห็นว่ามีคนหลบหนีออกมาแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะลงไปช่วยกันจับกุมได้
อืม
นะครับนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ทีนี้การจับกลุ่มก็อาจจะต้องมี limit
อืม
ในการเข้าไปจับกลุ่มเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
อืมเป็นข้อจำกัดอะไรแบบนี้
ใช่ครับ อ่า ซึ่งกฎหมายตรงนี้เนี่ยบอกว่าให้เราเข้าไปจับกุมได้นะครับ แต่จะบังคับหากเห็นว่าเกิดอันตรายต่อบุคคลนั้นไม่สามารถ
อืม
อืม
ทำได้
ค่ะ
อืม
นะครับ คือถ้าเราเห็นว่าอันตรายมันมากกว่า
ครับ
ที่ที่ที่จะ
คือประเมินดูแล้วเนี่ย
ประเมินดูแล้ว
มันสุ่มเสี่ยงกับชีวิตเราความอันตรายมันเข้มข้นกว่า
ค่ะ
ใช่ครับ
ก็ต้องพิจารณาเองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออ
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ที่คุณอิทธิพลว่าเนี่ยนะครับ เราจะเห็นชัดๆพูดภาษาชาวบ้านนิดนึงว่า
ครับ
ทำได้สองเรื่อง
ค่ะ
หนึ่งเจ้าพนักงานอยู่แล้วเขามีหมายจับมา
อ่า
วิ่งไล่จับมานะครับจับมาบอกเนี่ยมันเป็นคนร้ายเขาเห็นอยู่ใช่ไหมครับตำรวจตอนนี้เขามีเลยประกาศจับ
อ่า
อืม
เขาเห็นแล้วสมมุติว่าในปื๊ด
อืม
ปื๊ดเนี่ยไปฆ่าคนตายมาว่างั้นนะปล้นธนาคารมาเห็นในปื๊ดแล้ววิ่งตามไล่จับปื๊ดมาอยู่ปื๊ดก็วิ่งออกมาถึงปั๊บเห็นคุณวินคุณแจนเฮ้ยวินช่วยด้วยจับหน่อย
ครับ อ่าเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ไหว้วานให้ผมกับคุณแจนช่วยนะฮะ
ช่วยจับไปนิดหน่อยเจ้าหน้าที่บอก ครับ
อืม
ครับคุณวินคุณแจน
ครับ
กลายเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานเลย
อ่
ค่ะ
อาจจะโดดเข้าไปล็อกคอสมมุตินะครับ
า ครับ
ปั้มล้มกันไปอะไรต่ออะไรแล้วจับได้
อ่า ฮะ
อย่างนี้คุณวินคุณแจนเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงาน
ครับแล้วทีนี้ถ้า
อืม
อำนาจจับ
ถ้าผมไม่ช่วยล่ะฮะเจ้าหน้าที่ขอร้องให้ช่วย
ถ้าไม่ นี่อีกเรื่องละ
เออ
จะมีอีกเรื่องละ
ครับ
กรณีอย่างนี้ ถ้าเจ้าพนักงาน
ครับ
มอบหมายและเป็นหน้าที่เจ้าพนักงาน
เออ
แล้วคุณวินก็เห็นไอ้คนที่เป็นคนร้ายเนี่ย
ฮะ
ไม่ได้มีอาวุธอะไรเลย
อา
อืม
วิ่งไปเฉยคุณวินเดินมาถึงธุระไม่ใช่
เออ
อ่า
เจ้าพนักงานตำรวจเขาบอกวินช่วยด้วย
เออ ขอร้องกันแล้ว
อ่าคุณวินบอกธุระไม่ใช่ครับ
ครับ เออเดิน
อืม
แล้วเดินหนี
เฉยเลย
อย่างนี้ทนายอิทธิพล
เฉยไม่ช่วยเออ
ผิดไหมครับผม
ยัง
ผิดไหมครับ
ตามกฎหมายมีความผิดนะครับ
โอ
อื้
ครับ
ม
เป็นความผิดละหุโทษนะครับ
อืม
ความผิดตรงนี้เนี่ยเขาระบุไว้ว่าถ้าหากสมมุติว่าเจ้าพนักงานสั่งให้ช่วยนะครับในสิ่งที่เจ้าพนักงานเขามีอำนาจแล้วกฎหมายกำหนดให้เขาสามารถทำได้เมื่อเขาไหว้วานอย่างคุณวินให้ช่วยแล้วไม่ช่วยมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน
ครับ อา ครับ อา โอ้โฮ
ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
เป็นลหุโทษนะครับเพราะถือว่าเจ้าหน้าที่เขาประเมินแล้วนะครับท่านรองว่า
ใช่ครับ
ครับ
คนร้ายไม่มีอาวุธเลยคุณแจนนะ
ครับ
อืม
แล้วแหมผมกับคุณมาเดินมาเป็นคู่เลย น่าจะสองรุมหนึ่ง น่าจะรุมคนร้ายได้แหละ
อ่า
อืม
เออ ธุระไม่ใช่นี่เสร็จเลยนะ
ครับ
อืมก็ถือว่ามีความผิดนะ
ครับ
เอาอีกอันหนึ่งที่เห็นชัด
คะ
ครับ
ๆสมมุติว่าคุณวินเนี่ย เป็นนักดนตรีนั่งเล่นกีตาร์กันอยู่
อา
ค่ะ
อ่านั่งเล่นกีตาร์กันอยู่อ่านั่งเล่นกีตาร์กันอยู่ชายหนุ่มทั้งนั้นสี่ห้าคน
ป๋าเท่เลยครับ ครับ ครับ ครับ
แล้วเขาวิ่งเข้าไป
ครับ
พอดีตำรวจคนนี้เห็นคุณวินจำได้ วินวินช่วยจับไอ้นี่หน่อยวิ่งราวทรัพย์
อ๋อ เออ ครับ
ทั้งหมดทั้งกลุ่มได้ยิน
ครับ
คุณวินก็บอกว่าเฮ้ย
เออ
กลัวเว้ย
เออ ครับ
คุณวินบอกผมกลัว
ครับ
เสร็จแล้วผมก็นั่งอยู่ด้วยอิทธิพลก็นั่งอยู่ด้วย
เออ
ในเขียวในเหลืองในส้มนั่งอยู่ด้วยเขียวเหลืองส้มบอกก็เรียกในวินไม่ได้เรียกผมนี่ครับ
อ๋อ
อืม
ผมก็นั่งเฉยๆอย่างนี้แหละคุณอิทธิพล
เออ
ก็ยังมีความผิดนะครับ
ผมก็ผิดใช่ไหมครับ
อืม
อ่าคน
คุณวินน่ะผิดแน่ล่ะ
อา เพราะว่าไม่ช่วยเขาเอ่ยชื่อเราแล้วเจาะจงเลย
ครับ
ครับ ในเขียวในส้มเหรอครับ
ครับแต่สำหรับคนที่นั่งอยู่แล้วได้ยิน
แกล้งไม่ได้ยินนะ ครับ
ค่ะ
เออ
นะครับแต่ว่าไม่ช่วย
เออ
นะครับตรงนี้เนี่ยกฎหมายมีระบุความผิดว่า
อืม
เป็นการไม่ปฏิบัติตามทราบแต่ไม่ปฏิบัติตามนะครับ
อื ม
จำคุกไม่เกินสิบวันปรับไม่เกินห้าร้อยบาท
ครับ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าอ้างว่าเขาเรียกผม ในเขียวในส้มก็บอกไม่ได้เรียกเขานี่นะคุณวิน
อ๋อไม่ได้เรียกฮะได้ยินแล้ว
ครับ
อืม
แต่เจ้าหน้าที่เขารู้จักผมคนเดียวไง
อ่ารู้จักรู้จักคุณวินคนเดียวครับ
ก็ต้องเอ่ยชื่อผมง่ายสุดง่ายที่สุด
อืม
ทีนี้คุณวินก็มีพรรคพวกที่นั่งเล่นกีตาร์ด้วยกัน
เออก็ไหว้วานได้ใช่ไหมครับ
เห็นเขาวิ่งว่าว่า คือได้ยินแล้ว
เออ
จะอ้างว่าไม่
อืม
ไม่ได้ยินก็ไม่ได้
ได้ยินทุกคนเขาได้ยินนะคุณวินได้ยินแล้วผมได้ยินครับ
ครับเออ
อืม
ผู้หมวดครับผมได้ยินแต่ผมกลัวครับ
ครับ เออ นะฮะ
เออ
อะไรอย่างนี้เป็นอีกเรื่องของคุณวินนะจะเป็นข้ออ้างแต่ทุกคนที่ได้ยินแล้วไม่ช่วย
ครับ อืม
มีความผิดทางกฎหมายและหูโทษนะครับ
อื้อฮือคือ
อืม
จำคุกไม่เกินสิบผิดทั้งกลุ่มครับ
ผิดทั้งกลุ่มเลยนะครับ โอ้โฮ อุตส่าห์นั่งดีดกีตาร์อยู่เฉยๆนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าการช่วยเหลือเจ้าพนักงานนี่นะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
อำนาจจับของประชาชนหรืออำนาจจับของราษฎรมีกฎหมายคุ้มครองอยู่
ครับ โอ
อื
้
ทำไมกฎหมายจึงทำเช่นนั้นวันนี้ที่เรามาคุยกันเรื่องนี้เพราะว่าเราเคยเห็นคุณวินที่บอกว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยมีคนเนี่ย
ม
ถูกทำร้ายอยู่
ครับ
ค่ะ
เห็นนะครับเรื่องเร็วๆนี้
อืม
นะครับเอาสรุปว่ามีคนไปทำร้ายยา
เออ
อืม
ที่จอดรถ
อา
อ๋อ
ครับ
ทำไมไม่ช่วย
ครับผม
ไอ้ตรงนี้เนี่ยคุณอิทธิพล อำนาจของราษฎรมีไหม
อืม
ก็อำนาจราษฎรนะครับถ้าหากว่าเห็นว่ามีการประทุษร้ายต่อร่างกาย
อา
หรือว่าชีวิตกำลังเกิดขึ้น
ครับ
เป็นการกระทำซึ่งหน้าความผิดซึ่งหน้า
ตรงนี้ เป็นการกระทำซึ่งหน้าเ
อ๋
ครับ
ห็นต่อหน้าต่อตาเราเรา
อ
อืม
มีอำนาจในการจับได้นะครับ
อื
อ
ม
จับืแล้วก็ส่งทางเจ้าหน้าที่
ม
อันนั้นในกรณีที่เจ้าหน้าที่ไม่อยู่ในที่เกิดเหตุ
ตำรวจ
ครับ
ใช่ครับ
นะครับ แต่ว่าเห็นความผิดซึ่งซึ่งหน้าแล้วคุณแจน
เป็นความผิดซึ่งหน้า ครับ
นะ คุณ อย่างคุณแจนถ้าเป็นสุภาพสตรีแหละฮะ
นะ
ใช
แล้วอยู่ใน่ที่เกิดเหตุคนเดียว เห็นเหตุการณ์นั้นและซึ่งซึ่งหน้า
ค่ะ
ถ้าไม่ยื่นมือเข้าช่วยผิดไหมครับ
ถ้าอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ต้องถามว่าสมมุติ
อา
ผมเนี่ย เป็นคนร้าย
ครับ
ร่างกายกำยำล่ำสันคุณแจนบอบบางตัวนิดเดียวอย่างนี้คุณแจนทำได้
เออ ก็ไม่สมน้ำสมเนื้อนะครับ
ไม่ได้
อืม
ไม่ได้
คุณแจนก็ตะโกนบอกเรียกคนอื่นหรือคุณแจนก็ทักโทรศัพท์มือถือมาบอกอันนี้ได้
อ่า แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้
อย่างนี้ก็ถือเป็นการช่วยเหลือ
อย่างนี้ช่วยเหลือได้อย่างนี้จะ
ค่ะ
ครับ
ไปถือว่าคุณแจนไม่ช่วยเหลือไม่ได้
อ่า
แต่ถ้า แต่ถ้าบางท่านสุภาพสตรีเดี๋ยวนี้แข็งแรงกันเยอะมากคุณแจน ไปฝึกเทควันโดมา
ค่ะ
ถ้าตัวเองประเมินแล้วว่าตัวเองร่างกายตัวเองเอาไหว
อืม
เอาไว้
อืม
อันนี้แล้วแต่เลยใช่ไหมฮะเข้าไปช่วยได้แต่ต้อง
เข้าไปช่วยเข้าไปช่วยได้ครับ ครับ
อืม
ประเมินด้วยว่าเขาไม่มีอาวุธนะคนร้ายเนี่ย
ครับ
ใช่ครับก็ดูว่าการเข้าไปช่วยเหลือนั้นมันเกิดพยันตรายต่อตัวคนเข้าไปช่วยเหลือ
ครับ ปลอดภัยกับเราไหมนะ
อ่า
ใช่ครับ
อันนี้สำคัญนะฮะ
อืม
ใช่ครับ
ค่ะ
ทีนี้มันมีอย่างนี้
ครับ
บางคนก็ มาสอบถาม
เออ
ตอนที่ผมไปบรรยายเรื่องเหล่านี้
ครับผม
ก็มีคนบอกอาจารย์ครับ คุณยายสำอางเนี่ย
เออ
เขาตั้งวงเล่นไพ่ตองกัน
อืมอืม
อืม
ผมก็จะเป็นพลเมืองดีไปจับเลยครับพาไอ้จุกไอ้แดงไอ้จ้อยไปถึงก็ล้อมวงจับคุณยายเลยอย่างนี้
ครับ ครับ
คุณอิทธิพลอย่างนี้ผมเป็นผมมีอำนาจจับไหมครับ
อำนาจราษฎร <chuckles>
อ่า ตรงนี้นะครับเป็นเรื่องของความผิดตามพระราชบัญญัติการพนัน
ค่ะ
อา
ซึ่งราษฎรราษฎรไม่มีอำนาจจับครับ
โอ
โอ้
ต้อง
ไม่ใช่
้
เป็นอำ
อำนาจของเรานะคุณแจน
ครับ
นะเพราะเราทำได้ในณเวลานั้นก็คือต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาดำเนินการ
นะ
ครับ
โดยโดยส่วนใหญ่นะครับผมสรุปภาพรวมๆแล้วกัน
นะ
ค่ะ
ครับผม
ว่าส่วนใหญ่ที่ราษฎรจะทำได้ก็ยังเห็นเห็นเช่นการลักวิ่งชิงปล้นทรัพย์ เห็นความผิดต่อชีวิตร่างกายเห็นการ
อืม
ซึ่งซึ่งหน้า
ข่มขืน
อย่างงี้นะครับ
ใช่เห็นกำลังจะเกิดการข่มขืนกระทำชำเราเกิดขึ้น
อา
ค่ะ
นะครับเห็นเรื่องของการทำให้สาธารณชนเนี่ยเกิดพยันตราย
ครับ
อืม
นะครับอย่างเช่นเกิด ปิดถนนเกิดความสะดวกในการไม่สามารถไปมาได้เกิดการหยุดการส่งข่าวสารหรือทำให้สาธารณชนปราศจากซึ่งความสุขความสบายตรงนี้เนี่ย
ค่ะ เออ ค่ะ
อืม
หากเห็นว่ามันจะเกิดขึ้นผลกระทบโดยรวมเข้าไปช่วยได้ครับ
ผมยกตัวอย่างเลยนะครับเรื่องนี้เนี่ยยิ่งใกล้กับเทศกาล
ครับผม อืม
ที่เราจะใช้การคมนาคมขนส่ง
เออ
สงกรานต์นะครับใกล้จะถึง
ทางกรม ทางกรมทางหลวงก็ดีตำรวจทางหลวงก็ดีอาสาสมัครจราจรของพวกเราก็ดีก
ครับ อืม
ค่ะ
็ไปทำป้ายเอาไว้เช่นตรงนี้เนี่ยมีคับขัน
ครับ
ห้ามแซง
อืม
ตรงนี้เป็นทางเบี่ยงกรุณาเบี่ยงซ้ายเอาป้ายไปตั้งไว้
อา
ค่ะ
คุณคุณมีคุณแจนจะเห็นเขาจะเห็นลูกศรเลี้ยวซ้ายแล้วก็ลูกศรชี้ไปทางซ้าย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ค่ะ
มีคนทะลึ่ง
เออ
มีคนเล่นตลก
อา
สนุกของตัวเองแต่ทำคนอื่นเสียหายลูกศรเขาบอกให้เบี่ยงซ้ายคือชี้ไปทางซ้ายไปกลับลูกศร
อืม โอ้
อ
ไปทางด้านอื่น
คืรับ
ม
คุณวินครับเราเห็นนี่จับได้ทันทีนะครับ
โอ
อ๋อ แต่เห็นพฤติกรรมแบบนี้นะครับ
้
จับได้ทันที
อ๋อ
ค่ะ
ไม่ต้องแจ้งเลยนะครับ
เพราะเป็นความผิดเพราะเป็นความผิดซึ่งหน้าแล้วไปทำความผิดอย่างนี้
อืม
ครับ
กำลังไปงัดเขาเขาเขียนว่าห้ามเข้า
ๆ เอ
ซอยตันทางตัน
ครับ
เอาไปใส่ซะไอ้ตรงทางตรงแต่ไอ้ตรงทางตันเอาไปบอกไปทางนี้
เพราะมันเป็นผลเสียที่อาจจะเกิดขึ้นกับรถคันอื่นที่กำลังจะตามหลังมาถูกไหมฮะเราต้องรีบที่จะแก้ไขโดยด่วน
ถูกต้อง อันนี้เป็นประโยชน์สาธารณะ ครับ
รีบจับโดยด่วนเลย
ครับ
นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็คือกลับลูกศรมาที่เดิม
ครับ
ด้วยก็แล้วกันนะครับ
ครับ
อันนี้จะดีมากๆเลยแม้รวมๆแล้วเนี่ยนะครับ ท่านรองและทนายอิทธิพลนะก็คือมันเป็นคุณสมบัติของของพลเมืองดีที่เราอยู่ร่วมสังคมกัน
อืม
ครับ
ต้องมีนะฮะ
อืม
ค่ะ
แล้ววันนี้ได้มาบอกแล้วว่าแหม อะไรบ้าง limit แค่ไหนนะครับ
อ่ะ
อะไรที่ทำเกินเลยไปไหมนะครับอำนาจของราษฎร
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ได้รับความรู้มากเลย
ค่ะ แล้วก็ต้องบอกอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะว่าเราพูดกันในประเด็นนี้ก็มีคำถามมาจากคุณผู้ฟังสวคเก้าหนึ่ง
ขอบพระคุณมากๆเลยครับ
ครับ
อืม
เรื่องของอำนาจจับราษฎรเช่นเดียวกันเลยนะคะ
ครับ
คุณมงคลก็ถามมาค่ะบอกว่าตัวเองก็ขับแท็กซี่ แล้วก็เกิดเราไปเห็นคนร้ายเนี่ยขับรถจักรยานยนต์ไปกระชากกระเป๋าผู้หญิง
อืม
นะตัวเองเนี่ยตอนนี้ขับรถแท็กซี่อยู่สามารถที่จะขับไปปาดหน้า เพื่อสกัดคนร้ายให้หยุดได้หรือไม่คะ
อืม
คุณอิทธิพลเชิญเลยครับ
อืมก็ตรงนี้นะครับเราต้องดูว่าในการขับรถของเราเนี่ยมันอยู่ในเส้นทางซึ่งสามารถที่จะช่วยเหลือแล้วไม่เกิดอันตรายต่อบุคคลโดยทั่วไปหรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
นะครับถ้าเราสามารถจะยับยั้งการกระทำผิดให้หยุดได้เราสามารถทำได้นะครับ
อืม
นะครับ ก็คือวิเคราะห์กันง่ายๆแบบนี้
ครับ
ค่ะ
นะครับ และเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ามีทั้งคุณสานิตมีทั้งคุณนภานะฮะรวมไปถึงคุณสุรศักดิ์ด้วยนะครับ เดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวกับเก้าหนึ่งรู้ทันรู้ทางสักครู่ครับ
คนร้ายก็ล็อกคอคุณแจถือไม้ ไม้ไม้คมแฝกอยู่
ไม่คมแฝกครับ
อย่าเข้ามานะไม่งั้นโดนนะ
อืม
คุณอิทธิพลนะครับในฐานะที่เป็นทหารว่างั้นนะคุณอิทธิพลเป็นทหารก็วันนั้นมีอาวุธมีปืนอยู่
ครับ อ่า
อย่างนี้คุณอิทธิพลสามารถใช้อาวุธได้นะครับเพราะเขามีอาวุธแต่ใช้อาวุธของผมเนี่ยไม่ได้หมายความชักปืนมาถึงพักก็ใส่เลยโป้งโป้งโป้งยิงเลยเป็นพระเอก
อืม เออยิงห้านัดทะลุไปหัวใจเลยไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้แต่คุณอิทธิพลอาจจะบอกงี้ว่าคุณวางอาวุธเดี๋ยวนี้นะ
ครับ
ผมมีอาวุธปืนนะ
อ่า
คุณวางอาวุธเดี๋ยวนี้นะ
คือเป็นไปตาม step ก่อน
เป็นไปตาม step
ครับ
ค่ะ
คือตรงนี้เนี่ยอยากเรียนคุณวีคุณแจและพี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายครับเรื่องนี้ใช้หลักสันนิษฐานเหมือนกับประชาโดยธรรมชาติ
ครับ
วิญญูชนทั่วไป
ค่ะ
เขามีไม้คมแฝกเรามีปืนงัดออกมาก็ใส่เลยโป้งโป้งอย่างนี้ก็เกินเหตุ
อืม ไม่ได้เกิน
ไม่
อืม
ทำเกินกว่าเหตุนะฮะ
ได้เกินกว่าเหตุหรือเรามีมีดดาบ
อ๋อ ครับ
ไปถึงบอกไม่ปล่อยเดี๋ยวนี้ฟันนะเขายังไม่ทันเรื่องอะไรต่ออะไรไปถึงก็ฟันหัวเขาขาดเลยอย่างนี้ไม่ได้
นั่นเลย อ่า อืม นะครับ
อืม
คือภาพอย่างนี้เนี่ยนะครับขอเรียนว่าถ้ามันทำไปพอสมควรแก่เหตุ
ครับ
ค่ะ
อย่างนี้ทำได้
อืม
โอ้
แต่ถ้ามันเกินสมควรเหตุอันนี้ก็เป็นประเด็น
เกินกว่าเหตุ อืม
นะครับซึ่งคิดว่าคุณอิทธิพลพอจะขยับได้สักนิดไหม
ค่ะ
นะครับอีกสักนิดหนึ่งสักครึ่งนาทีนะฮะ
นะครับ ได้ครับตรงนี้เนี่ยกฎหมายอยากให้เราเนี่ยในช่วยการช่วยเหลือสังคมนะครับก็คือหากเวลาเกิดเหตุร้ายขึ้นอยากให้ราษฎร
ครับ อืม
นะครับสามารถที่จะช่วยกันระงับเหตุได้
อืม
นะครับแต่หากการระงับเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกินกว่าเหตุ
ครับ
ค่ะ
นะครับหรือว่ามันเกิดขึ้นแล้ว ไม่มีสัดส่วน
อืม
นะครับกับการกระทำความผิดนะครับ
ค่ะ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยถึงแม้จะช่วยไปแล้วทำไปเกินกว่านะครับกฎหมายก็สามารถลดโทษให้ได้สำหรับผู้ที่
อืม
มีจิตใจที่จะช่วยป้องกันเหตุไม่ให้เกิดขึ้นกับสังคม
ครับ
ค่ะ
นะครับ หรือว่าหากการเกิดขึ้นตรงนั้นเนี่ยมันเกิดจากการที่คนคนนั้นตื่นเต้น
อ๋อ อืม
ค่ะ
ตกใจหรือว่าเกิดความกลัวขึ้น
ค่ะ
แล้วตัดสินใจทำไปรุนแรงกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ตรงนี้ศาลจะไม่ลงโทษก็สามารถทำได้นะครับ
อืมนะ
อืมอันนี้ขึ้นอยู่กับ
กรณีเช่นนี้เนี่ยเห็นชัดก็คือการไปประชาทัณฑ์เขา
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
อ๋อ
นะครับเขากำลังพูดง่ายๆว่าเขาเห็นเด็กผู้หญิงเดินมานะครับทางนี้ก็เข้าไปลวนลาม
ค่ะ
อืม
บรรดาพี่น้องประชาชนที่เห็นอยู่นั้นเอ้ยไปรังแกเด็กผู้หญิงนะครับอย่างนี้ก็ไปลุมเตะลุมตีอะไรอย่างนี้นะฮะลุมเตะลุมต่อยอย่างนี้นะครับ
ครับ ชัดเจนนะฮะ
ผมว่าไว้โอกาสหน้าเรามาขยายความกันอีกที
น่าจะมีอีกหลายแง่มุมนะครับที่น่าสนใจเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับวันนี้ก็สนุกได้ความรู้ด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับติดตามกันต่อได้ในวันพรุ่งนี้วันนี้ขอบพระคุณท่านรองเชิดจรและทนายอิทธิพลด้วยนะครับ
ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะ
ยินดีครับ
ยินดีครับ
จากทาง
สวัสดี
ยินดี
สมาคม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ทนายความแห่งประเทศไทยนะครับติดตามกันต่อพรุ่งนี้ครับ